สวัสดีครับ แนะนำวิธีการใช้งานเครื่องพิมพ์ Grab นะครับ ตัว C ห้าแปด I I Q ตัวนี้นะครับ อันดับแรกแล้วก็เอาเครื่องพิมพ์มาเสียบปลั๊กไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเปิดตรงด้านข้างตัวนี้นะครับ กระดาษแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้กดตรงนี้เพื่อเปิดฝาใส่กระดาษนะครับ กระดาษ เป็นแบบความร้อนนะครับ แบบนี้แล้วก็ใส่วางง่าย ๆเลยนะฮะ แล้วก็ให้มันแลบมานิดนึงแล้วก็ปิดฝานะครับ ตัวเครื่องจะมีคัตเตอร์นะครับ เวลาสั่งพิมพ์เนี่ยมันจะตัดของมันเองนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ โทรศัพท์ที่รองรับจะต้องเป็น Android เท่านั้นนะครับ ให้เราทำการ เชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่บลูทูธของโทรศัพท์เรานะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็กดสแกนค้นหา ชื่อบลูทูธนะครับ มันจะชื่อว่า printer ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ กดจิ้มเชื่อมต่อเลย แล้วมันจะเด้งให้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านคือ ศูนย์ สี่ ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกดเชื่อมต่อนะครับ พอต่อได้ปุ๊บเนี่ยมันจะกระเด้งไปข้างบนนะครับ อ่า นี้คือเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Grab ของเราเลยนะครับ อ่า หน้านี้นะ ก็ทำการเข้าเมนู More นะครับ ถ้าภาษาไทยก็คือเพิ่มเติมนะครับ จะอยู่ขวาล่างตรงนี้ เราสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วให้เข้าไปที่ Account นะครับ ถ้าภาษาไทยคือบัญชีนะครับ Account แล้วก็ไปที่ App Setting นะครับ App Setting ตั้งค่าแอป อ่า ตรงนี้ มันจะมีเมนูหนึ่งเขียนว่า Bluetooth Printer Setting นะครับ เข้าไปเลย ตัวนี้แล้วกด Set up Printer ครับ ปุ๊บ นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่ายังไม่มีเครื่องพิมพ์ Connect นะ ยังไม่มีเครื่องพิมพ์เชื่อมต่ออยู่ ให้เรากดเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์เนี่ยครับ Connect Printer ตัวนี้ แล้วมันก็จะสแกนนะครับ จะสแกนเจอเครื่องพิมพ์บลูทูธที่เราเชื่อมต่อไว้ตอนแรก Printer ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะ กดเลือก Printer ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วกด Continue แล้วก็รอสักครู่หนึ่งปุ๊บ เรียบร้อย Set up successful ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่เมนู Printer Setting ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าว่าเราจะพิมพ์อะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งอะไรเลย เขาจะพิมพ์ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จ ใบออเดอร์อะไรเงี้ยครับ เวลาพิมพ์ออกมาก็จะยาวเหยียดเลยนะฮะ ถ้าเราไม่เอา เอา เอาแค่ ใบเสร็จนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกแค่ใบเสร็จ ตรงนี้นะครับ อ่า ลองเขาจะมีเมนู Print Test นะฮะ ทดสอบการพิมพ์เนี่ย Print Test Receipt มากดเข้าไป มันจะพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ อ่า เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว ก็ถ้ามีออเดอร์เข้าก็ก็ได้เลยนะฮะ กลับไปที่หน้าจอหน้าหลักได้เลย หรือเราอยากจะลอง test print ก่อนนะครับ กรณีที่ไม่มีออเดอร์เข้า สามารถพิมพ์ย้อนหลังได้นะครับ เข้าไปที่เมนูออเดอร์นะครับ แล้วก็เลือกออเดอร์ อ่า ออเดอร์ประวัติออเดอร์ของเรานะครับ เลือกสักออเดอร์หนึ่ง แล้วก็มีไอคอนรูปเครื่องพิมพ์อยู่ข้างบนเนี่ย กดเข้าไป แล้วก็เลือกว่าจะพิมพ์อะไรตรงนี้นะครับ อ่าผมลองอันนี้แล้วก็ปริ้นเลย ครับ มันก็จะพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็เปิดแอปรอไว้เลยเลยนะครับ ขอบคุณครับ